สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับอ่ะก็สวัสดีคนที่ยังไม่นอนด้วยนะครับเนาะคนนอนดึกนะครับเนาะอ่ะมาเล่นเกมนี้สักหน่อยครับผมเกมพิคเน่นะครับผม 7,500 bet 100เตรียมมาพอดีเลยครับผม <laughs> จัดไป ลุ้นดูหน่อยครับผม bet 100ก็ราคา 7,500ครับผม มาไม่เอ่ยคือม้วนเดียวเลยคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีแก้ตัวเลยถ้ามันจะแจกมันก็แจกคุณผู้ชมมันจะจ่ายมันก็จ่าย มันไม่จ่ายมันก็ไม่จ่ายแล้วไงเอาแล้วไง สี่รอบครับผม ไม่น่ามาดึกเลย ไม่น่ามาดึกเลย3รอบสุดท้ายโอ้โห90คุ้มเกิน คุ้มเกิน 7,500 180อยากจะลองเป็นเพลงฝรั่งเหลือเกินอ่ะ180โอ้ยเกินครับผมเอ้างูมาดิ 1,100นิดหน่อยนิดหน่อยไปก่อนเพื่อนไหลไปก่อนคิวมาสวย เอาวายเกิดเรียบร้อยมาดีครับมาดีครับเรียบร้อยไปหนึ่งทีสวย <laughs> เอาคืนทุนครับผม โอ้โหเกือบไปครับผม อย่าหาทำครับผมแบบนี้อย่าหาทำ <laughs> มันหวาดเสียวเกินไปครับผม แล้วไม่มีสิทธิ์จะแก้ตัวด้วยนี่ไงบ้างนี้มาอีกคูณเข้าอีกยังไงเรียบร้อยสวย มาดิ 3,700ต่อเพื่อนโอ้โหอ่ะ 3,800ครับผมสวยงาม เอารอบนี้ก็กำไรมาอยู่คุณผู้ชม เกือบไม่รอดมันมาเข้า2รอบสุดท้ายคุณผู้ชมโอ้ย เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรครับผม เบ็ดเองดีกว่าครับผมปลอดภัยกว่าเยอะ โอ้โหใส่ไป 7,500มันเสี่ยงมากนะคุณผู้ชมนะ อย่าหาทำครับผม <laughs> เกือบไม่รอดเอามาดิ อันนี้เป็นก็หน้าค่ายของดาฟาเบตนะคุณผู้ชมนะลองจัดดึกๆดูหน่อยครับผมเผื่อมันจะมาดีอ่ะ เรียบร้อยมาดิ150เรียบร้อยสวย มาดิเข้าแถวเลขสวยงามเอาแล้วไง 2,200มาจริงว่า มาจริงว่า จัดไปครับผม มันจะแจกรอบสุดท้ายมันก็แจกจริงๆคุณผู้ชมนะ ถ้ามันไม่แจกเนี่ยโอ้โหอยากให้ได้เป็นแบบ free spin สัก100อ่ะมันก็ไม่แจกอ่ะ ยาวไปครับผม ยาวไป โอ้โหได้เหมือนกับว่าตอนนี้เราเอากำไรปั่นไปคุณผู้ชม save ทุน โอ้ยยาวดิดูดิดูจังหวะมันดูดิ มา750สวยมาดิ240สวย เอามาดิครับสวยโอ้โหมาดิครับดูดิจังหวะรัว จังหวะรัว มาดิ 2,500 <laughs> ได้เรื่องว่ะ ได้เรื่องว่ะ โอ้ยไม่ต่อ เอาเข้า3 4ครับผมไปหนึ่งที มาอีกหนึ่งทีโอ้โหมันมาแต่ตัวแพงทุกผู้ชม มันมาแต่ตัวแพงด้วย จัดไปครับผมนิ่มๆ 1,300มาดิ มาดิครับ 1,600สวย มาดิ250โอ้โหมันน่าแพงนะตัวแม่หญิงคนนี้นะ ไม่แพงเฉยเป็นลูกผู้ชายแล้วจะแพงกว่าท่านผู้ชม เอาดิ 16,000เอาไปไปมากำไรจะถึงหมื่นท่านผู้ชมนะดูดิ กำไร 7,500 เอาดิ เรียบร้อย เรียบร้อย เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห หนักๆครับผมจัดไปเลยหนักๆเอาวัดใจกันไป เรียบร้อยมาดิครับ320สวยเอาดิเอาดิ ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับ11ไฮโลนะผู้ชมนะถ้าใส่เบ็ดหนักนะโอ้ยเรียบร้อย 5,400 มาดิ มาดิวายเกิดอีกเรียบร้อยเอาดิครับเอาดิครับมาดิรัวๆ <laughs> 20,000 มันชอบได้ช็อตแบบนี้ตลอดเลยว่ะท่านผู้ชมอ่ะ มาดิ800สวยเพื่อน เอา มาดิหมื่นไปดิ <laughs> แตกหมื่นเฉย อีกหน่อยโอ้โห มีมาคุณผู้ชม 24,000ครับผมตอนนี้นะครับเนาะก็เอาละคุณผู้ชม ไม่ขอไปต่อแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหถ้าใครได้20,000 24,000แค่หมื่น 15,000ก็ ผมว่าไม่มีใครคิดที่จะไปต่อแล้วนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 24,000เฉยคุณผู้ชมมาแบบฟุกๆอ่ะโอเคครับผมก็ไม่ขอไปต่อแล้วกันนะครับเนาะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ครับผมมีแน่นอนเลยหนักๆเลยคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับผมก็สำหรับดาฟาเวตก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ